ค่ะทางตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่นะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์ที่วัดบางโทงก่อนที่จะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ค่ะได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์บริเวณวัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ก่อนที่จะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราววันที่ 14 ถึง 19 มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีตานิตรามดีดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกสุขเกษมนครวิไลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่เป็นประธานและร่วมดำเนินกิจกรรมจิตอาสาตามโครงการจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์บริเวณวัดมหาธาตุวชิระมงคลหรือวัดบางโทงตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมและปรับภูมิทัศน์ให้มีความสะอาดสวยงามและสมพระเกียรติก่อนที่จะมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะที่จะอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณวัดมหาธาตุวชิระมงคลในระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 มีนาคมที่จะถึงนี้โดยมีจิตอาสาพระราชทานและตำรวจจิตอาสาในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่พร้อมใจร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์จำนวน 150 นาย
สำหรับช่วงการประกอบพิธีกับสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะที่จะอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณวัดมหาธาตุวชิรมงคลระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 มีนาคมที่จะถึงนี้จะเปิดโอกาสให้ศาสนิกชนค่ะเข้ากราบสักการะวันที่ 15 มีนาคมตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาค่ะและวันที่ 16 ถึง 18 มีนาคมนะคะระหว่างเวลา 7 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาค่ะก็จะมีจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสากว่า 200 คนร่วมอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่เดินทางมากราบสักการะตลอดช่วงการจัดกิจกรรมค่ะ